เองตัวนี้ก็ใช้ Facebook
ใช่ครับ
Facebook ของ Hair in Trend นะครับที่จะเป็นการ present โครงการนี้ แล้วก็จะมีคนมามาแสดงความเห็นหรือมาบริจาค
ใช่ครับ
นะครับส่วนมากบริจาคที่ร้านของยศเป็นแบบไหนฮะเป็นผมหรือว่าเป็นเป็นตัวเงินมั้ง
คืออ่ามีทั้งสองอย่างก็คือว่าส่วนหนึ่งเนี่ยคือส่งมาจากทางบ้านที่อยู่ตามต่างจังหวัดไกลๆหรือว่ามีจากต่างประเทศก็มีที่ส่งมาอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเขาทราบจากทาง
ครับ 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 ฮะ
Facebook ก็แชร์กันไปอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
อีกส่วนหนึ่งก็คือคนที่ มาตัดที่ร้าน
ครับ
นะครับมาตัดที่ร้านเนี่ยก็คือว่า โทรเข้ามานะครับเพื่อที่จะจองเวลาแล้วก็ตัดเราก็จะมีค่าบริการตามปกติก็คือลูกค้าทั่วไปหรือว่าลูกค้าที่จะบริจาคเนี่ยเราก็จะเก็บ
อืม ครับ
ค่าบริการตามปกติ
ครับ
แต่สำหรับคนที่คือเจ็ดร้อยห้าสิบบาทแต่สำหรับคนที่บริจาคมีความประสงค์ที่จะบริจาคเนี่ย
อืม
เราก็จะแบ่งจากรายได้ตรงนั้นเนี่ยคือจากเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเราแบ่งออกมาสามร้อยห้าสิบบาทเพื่อที่จะมาเป็นทุนในการ ทำวิก
อย่างนี้นะคือ คุณยงยศเนี่ยตัดผมทุกหัวเจ็ดร้อยห้าสิบบาทอยู่แล้ว
ใช่ครับถูกต้อง
แต่ถ้าสมมติว่าไปตัดผมคนนึงแล้วเขา ประสงค์เจตนาจะบริจาคผม
ครับผม
คุณชงก็จะแจ้งเขาทราบทีว่าค่าตัดผมเขาสามร้อยห้าสิบบาทจากเจ็ดร้อยห้าสิบจะถูกกันไปเป็นต้นทุนในการทำวิก
ใช่ครับถูกต้อง
ใช่ไหมฮะ
ก็คือหมายถึงว่าถ้าคุณบริจาคผมเราบริจาคเงิน
อ่าครับเส้นผมไม่น่าจะมีปัญหาเรารับบริจาคมาฟรีๆ
อ่า ครับ
แล้วต้นทุนในการที่จะทำวิกผมมันมันเยอะไหมคุณวสิตา
อ่าต้นทุนก็คือค่าใช้จ่ายในการจัดทำวิกใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ฮะ
ก็อ่าเคยพูดคุยกับทางร้านเขาบอกว่าตก วิกละประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
เอองบประมาณตรงนี้เราเอามาจากไหนฮะ
อ่าในส่วนนี้เราก็จะ อ่าขอรับ
บริจาค
ใช่ค่ะก็แล้วแต่ผู้มีจิตศรัทธาถ้าอยากถ้าเขาไม่มีผมใช่ไหมคะไม่มีไม่มีเส้นผมที่จะตัดให้บริจาค
ครับ อืม
ก็อาจก็อยากจะบริจาคเป็นเงิน
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็สามารถบริจาคได้เหมือนกัน
เราเราเรามีจุดบริจาคไหมครับคุณคุณธัญลักษณ์ทุกวันนี้ที่โรงพยาบาล หรือว่าใครเข้ามา walk in เข้ามาแล้วแสดงความจำนงจะบริจาคก็ก็บริจาคได้เลยที่ที่ทางศูนย์ส่งเสริมสุขภาพคุณภาพชีวิต
คือ
เมื่อก่อนเมื่ออ่าเคยมีค่ะแล้วก็จะให้เขาเขียนใบว่าต้องการบริจาค
อืม
อืม
เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีหนังสืออ่าค่ะเรียกว่าอะไร
อืม
หนังสือขอบคุณ
พัด ค่ะกลับไป
อืม
อืมตอนแรกที่เราเริ่มโครงการนี้มีมีคนไข้สงสัยไหมครับเอ๊ะโครงการอะไรวิกผมอะไรเขาเขามีการถามหรือว่าสงสัยอะไรไหมฮะ ตอนแรกๆในโรงพยาบาลเอง
อืม
หรือว่าทุกคนรู้อยู่แล้ววัตถุประสงค์ชัดเจนว่าจะต้องช่วยผู้ป่วยโรคมะเร็งเพราะเรารู้ว่าสภาพของคนที่เป็นมะเร็งจะต้องเจอกับสภาพแบบนี้อยู่แล้ว
ค่ะส่วนมากผู้ป่วยที่มารับเนี่ย
ครับ
บางรายก็คิดว่าเราจำหน่าย
อืมใช่
อ๋อตอนแรกๆที่ทำมาใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะส่วนมากก็จะ
ใช่
อืม
เข้าใจว่าอ่าเราจำหน่ายก็จะมาขอซื้อวิกบ้างอะไรเงี้ยค่ะแต่เราบอกว่าทางโรงพยาบาลเราไม่มีจำหน่ายค่ะแต่ว่าจะเป็น
ครับ
ให้ยืม
อ่าให้ยืม
อืม
มากกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
อืม คือคือตอนนี้ที่ที่ทางโรงพยาบาลก็ต้องต้องมีคลัง คลังวิกผม
ค่ะ ใช่ค่ะเป็น
อยู่จำนวนหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งทราบว่าตอนนี้เยอะมาก
อ่าเส้นผมใช่ไหมคะ
เส้นผม
เส้นผมเยอะแล้ว
เส้นผม
เส้นผมครับ
แต่ตัววิกนี่ไม่
ค่อนข้างเยอะ
ไม่ใช่วิกใช่ครับ
ค่อยเยอะแล้ว
ใช่ค่ะ
ใช
อ๋อตัว่วิกยังยังยังรอการนำเส้นผมไปผลิตเป็นวิก
ผลิตใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งมัน
ถูกต้อง
ใช่
ต้องมีต้นทุนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ใช่
หนึ่งพันห้า
ใช่
ถูกต้อง
ร้อยบาท
คือตอนนี้เราเราแบ่งออกเป็นสองส่วนคือเส้นผมที่รับบริจาคมาเนี่ยนะครับ
อืม ครับ อืม
คือมันมีปริมาณเยอะมากซึ่งมันเป็นของที่ค้างเก่าตั้งแต่เริ่มโครงการจนถึงปัจจุบัน
ครับ
นะครับปัจจุบันก็ยังมีคนมาบริจาคอยู่ทีนี้เราก็กำลังคิดว่าเอ๊ะจะทำยังไงดีเพื่อที่จะ ผลิตวิกให้ได้สำเร็จเราก็เลย ผมก็เลยคิดว่าโอเคตอนนี้คือแบ่งออกเป็นสองส่วนส่วนหนึ่งเนี่ยเราทำเพื่อที่จะบริจาคให้กับโรงพยาบาล
ครับ
อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเราทำเพื่อที่จะขายให้กับผู้ป่วยที่
พอมีกำลังซื้อ
พอมีกำลังซื้อ คือผู้ป่วยที่เป็น โรคมะเร็งและ
อ่า
ผู้ป่วยทั่วๆไปที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเส้นผมเกี่ยวกับเรื่องผม
อืม คือไม่จำเป็นต้องเป็นมะเร็งก็ได้แต่ถ้าสมมติมีปัญหาเรื่องเส้นผม
ใช่ครับ ใช่ครับ
อาจจะผมน้อยเลยต้องการวิกใส่เนี่ย
อ่าครับคือไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ทำเพื่อให้เอาไปใส่สวยงามไม่ใช่อันนี้คือต้องต้องต้องสำหรับผู้ป่วยที่ที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเส้นผมเท่านั้นอะไรเงี้ยนะครับ
อ่า ครับ อ่า
แล้วก็มาติดต่อขอซื้อที่ร้านได้แล้วเราก็จะเอาเงินจากจำนวนตรงเนี้ย
ครับ ครับ
มาเป็นทุนในการที่จะทำวิกที่จะบริจาคต่อไป
อื
อ่านะครับ
มแล้วแล้วอย่างของคุณทางร้านคุณคงยศเองเนี่ย
อืม ครับผม
ถ้าทำวิกแล้ววางอยู่ที่หน้าร้านคือขายเลยใช่ไหมฮะ
คือ
วันนี้
คือถ้า
ถ้าสมมติว่ามีสมมติว่ามี
คือตอนนี้คือว่าคนที่เข้ามาติดต่อเนี่ยจะต้องเป็นคนป่วยเท่านั้น
ครับ
แล้วเวลาที่มาซื้อเนี่ยก็คือจะต้องมีเอกสารนะครับก็จะมีใบรับรองแพทย์
อ๋อ
ที่จะต้องเตรียมมามีใบรับรองแพทย์มีบัตรประชาชน
ครับ
นะครับสำหรับผู้ป่วยที่ให้คีโมเนี่ยก็คือต้องมีใบนัดให้คีโมด้วย
อืม
นะครับแล้วก็เอ่อ อ่าหลักๆนี่ก็คือสามอย่าง
คือ
นะครับ
พอถือเอกสารสามอย่างปั๊บเนี่ยมาในร้านก็คือเอาไป
ก็คือซื้อซื้อได้
ซื้อ ซื้อได้
อ่าใช่ครับ
ค่ะ
จำหน่าย
อ่ะแล้วถ้าสมมติผมเป็นคนที่แบบอุ๊ยเป็นกรรมพันธุ์ผมน้อยแล้วเดินเข้าไปขอซื้อได้ไหมครับอย่างนี้
คือคือเราจะดูเป็นเคสเคสไปอะครับแต่ว่าต้องยังไงก็แล้วแต่เนี่ยต้องมีใบรับรองแพทย์มา
อืม
อืมคือ
ต้องระบุมาว่าโอเค
คือถ้าสมถึงแม้ผมจะเป็นคนที่ผมน้อยแล้วถ้าผมอยากจะซื้อผมควรจะไปต้องบอกบอกไปหาคุณหมอรับรองว่าคนคนนี้ไม่สามารถที่จะปล่อยให้ผมขึ้นได้ธรรมชาติได้แล้วอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้นเลยครับเพราะว่าโดยวัตถุประสงค์ของเราจริงๆเนี่ยคือผมที่รับบริจาคมาเนี่ย
อืม
อ่าเราเอามาทำให้กับผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งแต่ตอนนี้เนี่ยคือด้วยปริมาณผมที่มันเยอะมาก
อืม
แล้วเราผลิตไม่ทันเนื่องจากว่า คือต้นทุนในการผลิตมันมีใช่ไหมฮะ
อืม
ทีนี้ผมที่บริจาคมาแล้วเนี่ย แล้วอายุ มันก็จะเริ่มหมดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม
นั่นคือเราจะทำยังไงให้ก็ได้ให้ที่ ผู้ที่ต้องการผมตรงเนี้ยคือสามารถเอาไปใช้ได้
อืม
นะครับโดยที่ไม่ต้องทิ้งไปไม่ต้องเสียไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมก็ก็จะเอาค่าใช้จ่ายรายได้ตรงนั้นมาเป็นต้นทุนในการผลิตวิกผมเพื่อจะไปบริจาคให้ให้คนที่เป็นมะเร็งมากกว่า
ในการทำวิก ใช่ครับถูกต้อง ครับ
อย่างนี้มันอันนี้อันนี้ความคิดขึ้นมาในในทันทีนะครับว่าเอ๊ะถ้าทำเป็น
ครับผม
made by order ดีไหมครับมันจะทำให้ราคาขึ้นมันจะได้มีต้นทุนในการทำวิกมากขึ้น <laughs> ผมไม่แน่ใจ
อันนี้น่าจะ
อันนี้อันนี้เราทำหรือมันอยู่บนเงื่อนไขอะไรหรือเปล่าครับทางโรงพยาบาลเองทางทางร้านเอง
คือจริงๆแล้วเนี่ย วัตถุประสงค์ของผู้บริจาคเนี่ยคือคือมันอยู่บนเงื่อนไขของวัตถุประสงค์ของผู้บริจาคเพราะผู้บริจาคเขาเขาเขาประสงค์ที่จะให้กับผู้ป่วย
ครับ อ๋อ
เราก็เลยไปทำในเป็นธุรกิจไม่ได้เนี่ยไหมครับ
อ่าอ่าฮะ
อืม
แต่จริงๆก็เราก็ไม่ทำเป็นธุรกิจไงฮะแต่ว่าเราเอาเราเอาเงินตรงนั้นนะมาเป็นแต่ว่า คือมันจะลักษณะของการที่ของของคุณ ของยศเองทำธุรกิจผม
ครับผม
มันก็อาจจะเสี่ยงนิดนึง
ใช่ครับถูกต้อง
ที่จะถูกเพ่งเล็งใช่ไหมฮะอันนี้ก็อาจจะเป็นสิ่งที่ทางโรงพยาบาลเองผมไม่แน่ใจว่าอาจจะต้องรับไปพิจารณาหรือเปล่า
อ่าค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวต้อง
อืม
เพราะว่า
พิจารณา
คือถ้าจะให้โครงการมัน follow ต่อไปเรื่อยๆแล้ว
อืม
พอจะมีงบประมาณในการทำทำอันนี้ก็ก็น่าจะ น่าจะน่าจะทำไหมครับว่าจะตั้งเป็นแบบ
ค่ะ
บัญชีบริจาคอะไรไหมครับในอนาคต
อืมในอนาคต
<laughs> นะฮะ
ก็คงต้องเรียนปรึกษา
ค่ะในเรื่อง
อ่า
ผู้ใหญ่
อ่า
ใช่ค่ะ
ทาง
อ่า
ใช่ค่ะ
ต้องเรียนปรึกษาผู้ใหญ่อีกทีหนึ่งค่ะ
อืม
แต่จริงๆแล้วก็ถ้าถ้าทำทุกวันนี้เนี่ยเราก็ถือว่าเราเราช่วยคนที่ป่วยเป็นมะเร็งได้ในระดับหนึ่งแล้ว
คือคงต้องให้รอบคอบ
ค่ะ
ถูกต้องครับ
นะครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ตามวัตถุประสงค์ที่เริ่มต้นตั้งมากับผลที่เกิดขึ้นณวันนี้ถือว่าสักกี่เปอร์เซ็นต์พอจะบอกได้ไหมครับว่าเราประสบความสำเร็จกับโครงการนี้ขนาดไหน
อืม ค่ะก็จากจากที่เราดำเนินการมาตั้งแต่
อ๋อ
ครับ
ปีห้าสาม จนถึงปัจจุบันก็มีผู้ป่วยที่มารับบริจาควิกเนี่ยก็เกือบสี่ร้อย สี่ร้อยรายแล้วอะค่ะ
อืม
ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะ
อืม
พอสมควร
สี่ร้อยราย
ใช่ค่ะ
ลักษณะของการหมุนเวียนไปไหมครับหรือว่ายืมไปแล้วก็ไปเลยนานเลย
ส่วน ส่วนมากจะมีมาคืนประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์
ฮะ
อืม
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์
เขามาคืนเพราะว่า
อ่าก็คือเขาผมขึ้นแล้วเขาก็
อ่า
อืม
มาคืนอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าบางกรณีคือ
ฮะ
ผมที่ไปใช้เนี่ยหมดสภาพแล้ว
อืม
เขาก็ไม่เอามาคืน
อืม
อืม
ก็ไม่เป็นไรเราไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสตรงนี้เพราะว่า เราต้องการที่จะเยียวยาจิตใจเขาโดยการส่งมอบให้เขา
อื
อืม
แต่ว่าถ้าสมมติว่าเขาอยากจะส่งมอบให้กับคนอื่นแล้วก็เหมือนกับเป็นตัวแทนเป็นสื่อกลางในการรับมอบเพื่อจะส่งมอบให้กับผู้ป่วยคนอื่นต่อไปอะไรเงี้ยค่ะ
ม อืม
ก็จะนำมาคืน
อืมมีมีไหมครับที่แบบว่าเอาไปแล้วข้างๆบ้านเผอิญมีพอดีขออนุญาต ต่อไปเลยได้ไหมครับเนี่ย
อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันแต่มีบาง
อันนี้ไม่มี
อ๋อ
ค่ะมีมีบางรายว่าในกรณีที่ผู้ป่วยคือเราดูแลผู้ป่วยจนถึงวาระสุดท้ายอะค่ะ
อืม
ครับ
อืม
ก็จะมีบางเคสที่อ่าเป็นเป็นลูกเป็นครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
มาบอกว่าพอดีว่าคุณแม่
เสียชีวิต
เสียชีวิตแล้วแต่ว่า
อืม
อ่า คุณแม่ชอบวิกอันนี้มากเลย ค่ะ
อืม
ก็แบบว่าอยากจะให้ อยากให้แม่เนี่ยก่อนที่คุณแม่จะไปอ่าก่อนที่จะแบบอะไรเงี้ยนะคืออยากให้แม่ใส่วิกอันนี้ไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะเอาเงินเนี่ยมามอบให้กับเรา
อืม
อืม
อื
แทนเหมือนกับเป็นการ
ม
ซื้อวิก
อ่
อะไรอย่างเงี้ย
ให้
า
ค่ะ
ให้คนต่อต่อไป
ใช
ครับ
หรือบางค่นก็ซื้อวิกมาบริจาคอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
อ่า
เพราะอย่างที่บอกว่าระยะเวลาในการที่ผมจะขึ้นเนี่ยมันนานหกเดือนถึงหนึ่งปีเพราะฉะนั้นผมมันก็จะเสื่อมสภาพไปได้ตามการใช้งาน
ครับ แล้วแล้วมีไหมครับบางคนที่รู้ว่าจะมาโรงพยาบาลนี่แหละแต่ว่าจะมาเอาวิกนี่แหละแต่ไม่แต่ไม่ได้มาขอรับบริจาคฟรีๆยินดีที่จะจ่ายเลยอย่างเงี้ย
อืม
มีค่ะมี
อืม
มีไหมฮะ
มีค่ะก็เราก็แล้วแต่ว่าเขาจะบริจาคเท่าไหร่ก็ได้
ไม่ไม่จำเป็นต้องล็อกราคาขนาดนั้น
อืม
ไม่ไม่
ขนาดนี้
ไม่
ค่ะไม่ก็แล้วแต่
ใช่ไหมฮะแล้ว
คือจิตศรัทธา
แล้วแต่จิตศรัทธาเพราะว่าในส่วนนี้ก็คือเราเป็นผู้รับมอบเส้นผมมา
อืม ครับ
ค่ะแล้วเราก็ได้รับการสนับสนุนจากร้านทำวิกผมอีกทีหนึ่ง
อืม
ใช่ไหมคะเราก็ไม่ไม่ซีเรียสว่าจะต้องนำเงินมาให้โรงพยาบาลอะไรอย่างนี้ไม่ค่ะ
อืมแต่ว่าถ้าเงินเงินมาให้โรงพยาบาลทางโรงพยาบาลต้องเอาไปสนับสนุนทางทางคุณคงยศหรือเปล่าไม่แน่ใจในการที่จะทำวิกอันนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ในต่อไปในอนาคตก็คือเราอาจจะมี
ครับ
มีโครงการที่จะ เปิดบัญชีขึ้นมา
อืม
ค่ะในการที่จะให้คนทางบ้านหรือว่าผู้มีจิตศรัทธาที่ไม่สามารถบริจาคเส้นผมได้เนี่ยค่ะ
ครับ
สามารถที่จะร่วมบริจาคเป็นเงิน
อืม
เนี่ยค่ะเพื่อที่จะเพื่อจะได้เอาไปทำเป็นวิกให้กับผู้ป่วยโรคมะเร็งก็จะเป็นอีกหนทางหนึ่งในการที่จะได้ทำบุญร่วมกัน
ครับครับนี่ก็เป็นที่มาที่ไปของโครงการ
ค่ะ
วิกผมเพื่อผู้ป่วยโรคมะเร็งนะครับในเบื้องต้นเรารับทราบรายละเอียดพอสมควรแล้วนะครับทั้งความร่วมมือทั้งจากโรงพยาบาลแล้วก็ทางภาคเอกชนนะครับที่เป็นจิตอาสาร่วมกันเดินโครงการนี้นะครับช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูกันนะครับว่าถ้าท่านผู้ป่วยหรือว่าคนที่เรารู้จักนี่เป็นมะเร็งแล้วมีปัญหาเรื่องผมร่วงจะใช้บริการจะติดต่อทางไหนจะมีวิธีการมีขั้นตอนยังไงพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อครับ